ดีครับทุกคนครับ สวัสดีทุกคนครับ ครับวันนี้นะครับผมจะมา นี่ครับ นี่ครับมาแนะนำมาซื้อ เกี่ยวกับสินค้าซื้ออันนี้อันโมโหมันอันใหม่หรืออันเก่าโหนะครับเนี่ย อันนี้มันเป็น ตาทุเรียน นี่นะครับหาได้ในเซเว่นเลยครับอันนี้ก็เป็นพวกนมข้นอันนี้ก็นานนะครับตัวนี้ก็นานแล้ว ครับ รสชาติหวานดี พาเลสพาเลสครับนมข้น ตาหวานๆเลยวันนี้ อันนี้ก็เลยซื้อมาเมืองให้แนะนำเนี่ย นมผงนมข้นครับอันนี้ หวานโอเคใส่กาแฟก็ได้ใส่ปังโกก็ได้ ใส่โรตีก็ได้ครับนี่อันนี้ทุกคนก็ได้เห็นเคยเห็นอยู่ตัวนี้ แต่ตัวนี้ครับเหมือนโอ้โหมาใหม่หรือมา มันหรือมันนานแล้วหรือคนบ่เห็นเคยเห็นบ่ครับนี่ ครับ ตามะลิครับตาทุเรียนแท้ ข้นหวานครับนี่ กะทิ ข้นหวานรสตาทุเรียนตามะลิโอเคครับตามะลิแบบว่าทุเรียนเลยนะครับนี่ ของทุเรียนครับเป็นตาทุเรียนเลย รูปทุเรียนนำในเซเว่นครับมีอยู่ครับโอ้โหมันมีสาขาใดนำแล้วครับเด้อ มาบอกให้ทุกคนครับ แล้วเต้นตาแสบเหมือนกัน <laughs> เอามาลองไปใส่ว่าผมก็เคยกินเหมือนกันครับ นี่ครับ ครับสองอันอันใหม่อันเก่า หาได้ครับหาได้ครับ โอเคครับบ๊ายบายครับ